ความโกรธอารมณ์ในแง่ลบที่ส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจ ที่หลายคนต้องเคยประสบพบเจอซึ่งถ้าหากเราไม่สามารถควบคุมความโกรธได้ก็รังแต่จะมีผลร้ายตามมาและถ้ายิ่งปล่อยให้ความโกรธนั้นอยู่กับเรานานๆก็อาจจะกลายเป็นนิสัยที่ใครเจอก็แทบไม่อยากเข้าใกล้ วันนี้เรามีวิธีระงับการโกรธด้วยการกราบเทคนิคเอาชนะความโกรธแบบง่ายๆคติธรรมหลวงปู่บุตรดาถาวโร เรื่องเอาชนะความโกรธด้วยการกราบพระ หลวงปู่ท่านแนะนำว่าวิธีการเอาชนะความโกรธของท่านเมื่อเวลาท่านโกรธท่านพยายามเอาชนะความโกรธด้วยการกราบพระเพราะตัวโกรธกลัวการกราบ ท่านว่าเวลาโกรธหนึ่งครั้งท่านก็ลุกขึ้นกราบพระ3 ครั้งโกรธ2 ครั้งท่านก็กราบพระ6 ครั้ง โกรธ100 ครั้งท่านก็กราบ300 ครั้ง ก็ขอเชิญท่านผู้ฟังได้ลองนำวิธีดับความโกรธของหลวงปู่บุตรดาไปใช้ดูได้ผลอย่างไรก็ช่วยบอกต่อๆกันซึ่งทางเราเองก็เห็นว่าดีทดลองใช้แล้วก็เห็นผลจริงดังท่านแนะนำบรรดากิเลสทั้งสามคือราคะโลภะ โทสะและโมหะท่านว่ามีโทษหนักเบาไม่เท่ากันราคะนั้นดูเหมือนว่ามีโทษเบาแต่ละได้ยากโทสะมีโทษหนักแต่ละได้ง่ายส่วนโมหะมีโทษหนักและละได้ยากเพราะโทสะความโกรธความขุ่นเคืองนั้นเวลามันเกิดขึ้นจะเอะอะตึงตังมึงมาพาโวยเรียกว่าเห็นช้างเท่าหมูไม่กลัวใครแต่ก็มักสงบง่ายเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าความโกรธมีโทษมากแต่ก็ละได้เร็ว ท่านบอกวิธีเอาชนะความโกรธ5วิธีสำหรับผู้มักขี้ยั่วลองฝึกปฏิบัติดูถ้าได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมบอกต่อหรือแชร์ประสบการณ์ของท่านให้เพื่อนๆได้รับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับข้อที่1ให้นึกถึงผลเสียของคนมักโกรธ พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าคนที่โกรธคนอื่นนับว่าเป็นคนเลวอยู่แล้วแต่ใครโกรธตอบกลับเขาเป็นคนเลวกว่าพระองค์ทรงสรรเสริญเมตตาความรักและความปรารถนาดีต่อกันถ้าเรามัวเป็นคนมักโกรธไม่รู้จักเมตตารักใคร่คนอื่นบ้างเลยจะนับว่าเป็นสาวกพระพุทธเจ้าได้อย่างไร เวลาเขาโกรธเรามา เราไม่โกรธตอบ นับว่าเป็นผู้เอาชนะใจคนได้ เอาชนะสงครามที่ชนะได้แสนยาก และยิ่งรู้ว่าเขาโกรธและขุ่นเคืองเรา เราไม่แสดงอาการโกรธและขุ่นเคืองออกมา นับได้ว่าทำประโยชน์ทั้งสองฝ่าย คือทั้งแก่ตนเองและแก่คนที่โกรธเรา การทะเลาะเบาะแว้งหรือลงไม้ลงมือประหัตประหารกันก็จะไม่เกิด เพราะเราตัดไฟแต่ต้นลม 2. ให้พิจารณาโทษของความโกรธ คนเราเวลาไม่โกรธก็ดูดี ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่พอโกรธขึ้นมาก็กลายเป็นคนละคน หน้าตาจะบูดเบี้ยว แดงก่ำ บางคนมือไม้สั่นยังกับผีเข้า เต้นแรงเต้นกา ปากก็กล่าวคำหยาบ ไม่รู้สรรหาคำด่ามาจากไหน ไม่มีความสง่าสวยงามเหลือแม้แต่นิดเดียว เรียกว่าเป็นนางฟ้าอยู่หยกหยกก็กลายเป็นนางยักษ์ขมูขีทันที หรือถ้าจะให้ชัดเวลาที่เราโกรธ ลองส่องกระจกดูก็แล้วกัน ใบหน้าที่สวยงาม ยิ้มแย้มแจ่มใส มีเสน่ห์น่ารักนั้น ไม่รู้มันหายไปไหนแล้ว กลายเป็นหน้ายักษ์หน้ามาร หน้าเกลียดหน้าชัง เมื่อพิจารณาเห็นความน่าเกลียดน่ากลัวของตนเองอย่างนี้แล้ว ความโกรธที่มีมาก็อาจจะหายไปได้ 3. นึกถึงความดีของคนที่เราโกรธ เวลาเราโกรธใครส่วนมากก็ขุดเอาเรื่องที่ไม่ดีมาด่ามาว่า ทีนี้ลองพยายามคิดถึงความดีของเขาดูสิ ว่าเขามีดีอะไรบ้าง เพราะตามธรรมดานั้น คนเราย่อมมีดีและไม่ดีเหมือนเหมือนกัน ต่างแต่ว่าใครจะดีมากดีน้อยเท่านั้น ไม่มีใครหรอกที่ดี 100% หรือชั่ว 100% เพราะฉะนั้นถ้าใครมาทำให้เราโกรธไม่พอใจ นั่นเป็นจุดที่ไม่ดีของเขา เราก็ไม่ควรมองแต่จุดนั้น ลองหันไปดูจุดดีของเขาบ้าง เมื่อมองหาจุดดีก็อาจประหลาดใจว่าแท้ที่จริงแล้ว เขามีความดีมากมาย เขามีความไม่ดีบ้างก็ช่างเขา อะไรประมาณนั้น นึกได้อย่างนี้แล้ว ความโกรธที่มีอยู่ก็อาจหายไปได้ 4. ความโกรธทำให้ศัตรูสมใจ นอกจากทำให้ตัวเองทุกข์แล้ว ยังสะสมใจศัตรูอีกด้วย เวลาถูกความโกรธครอบงำ จิตใจของเรามักจะร้อนรุ่ม อย่างกับหอบกองฟางลุกโชนไว้ในอก หาความสุขไม่ได้ ที่สำคัญคือเรากำลังทำตนให้เป็นที่สะใจแก่ศัตรูผู้มุ่งร้ายแก่เรา โดยที่เขามิได้ลงทุนเลย เราทำให้เขาแท้ๆ คนที่ไม่ชอบเราเขามักคิดภาวนาในใจ พูดให้ชัดก็คือสาปแช่งว่าเจ้าประคุณขอให้ไอ้อีคนนั้นมันพินาศชิบหายนี่เร็ววันเถิด ถ้าเราเป็นคนมักโกรธก็เท่ากับเรากระทำการต่างๆเข้าทางศัตรู โดยที่เขาไม่ต้องเสียแรงเสียเวลามาทำให้เราเลย ให้สอนตนเสมอว่าคนอื่นอยากให้เจ้าโกรธจึงแกล้งทำสิ่งไม่ถูกใจให้เจ้า แล้วไฉนเจ้าจึงช่วยให้เขาสมปรารถนาด้วยการปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นเล่า เวลาเจ้าโกรธขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่สามารถทำทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่เขา มีหนำซ้ำเจ้าได้ทำร้ายตัวเองเข้าแล้วด้วยความทุกข์เพราะความโกรธนั้น 5. พิจารณาความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน ให้คิดว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตน ต่างได้รับผลกรรมที่ตนทำ เราโกรธเขาแสดงว่าเราได้ทำอกุศลคือกรรมชั่ว ซึ่งกรรมชั่วที่เราทำลงไป มันก็จะมีผลร้ายก่อความเสียหายขึ้น เราก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น ดุจเอามือทั้งสองกอบทานที่ลุกโชน มือทั้งสองของเราก็ไหม้เอง หรือดุจเอามือกอบอุจจาระไปโปะคนอื่น ตัวเองนั่นแหละย่อมเปรอะอุจจาระก่อน เมื่อพิจารณาเห็นว่าทุกคนก็มีกรรมเป็นของตนเช่นนี้ ก็จะเห็นใจฝ่ายเขาเช่นเดียวกันว่า ถ้าเขาโกรธก็ได้ทำกรรมไม่ดี และจะได้รับผลกรรมไม่ดีเช่นเดียวกัน เมื่อต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตน เก็บเกี่ยวผลกรรมของตนอยู่แล้ว เรื่องอะไรมามัววุ่นวายโกรธกันอยู่ทำไม ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่กรรมดีไม่ดีกว่าหรือ ขอขอบพระคุณที่มาและขออนุโมทนาสาธุผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้รวบรวมข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังที่รับฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ